พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 448
ท่านผู้ทรงภูมิที่สองเมื่อตะกี้ท่านว่าอย่างไงนะ เมื่อตะกี้ข้ายืนอยู่ตรงนั้นไม่ค่อยได้ยินท่านชัดเจนเลยได้โปรดพูดอีกครั้งหนึ่งสิ <laughs> ข้าพูดว่าเจ้า หูของข้า เอ๊ะ อะไรกัน นะนี่มันกายาเพชรเก้ามังกรนี่นะ
เสียงมังกรกลายร่าง
กฎของตระกูลอุปราชก็คือต้องเชื่อฟังหัวหน้าตระกูล และข้าหวังว่าพวกท่านเหล่าผู้ทรงภูมิจะทำตามนะเพื่อตัวของพวกท่านเอง พวกเราน้อมรับคำสั่งของท่านหัวหน้าตระกูล
ยินดีด้วยท่านหัวหน้าตระกูล ตอนนี้พวกเราก็มีพลังในการต่อสู้สงครามครั้งนี้แล้ว
โจฟาน กู้ซานตง พวกเราจะได้เห็นดีกันในไม่ช้า
ท่านหัวหน้าตระกูล คนขององค์จักรพรรดิเขา
ก็แค่มังกรศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หัวหน้าราชันเงามาคอยสอดส่องดูความเคลื่อนไหวของข้าเท่านั้นเหรอ ฉันคิดตื้นๆจริงๆแค่งั้นเหรอ ช่างอวดดีจริงๆถึงขนาดดูถูกมังกรศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ยนะ แต่ก็นั่นแหละยังไงแล้วมันก็สมเหตุสมผล ต่อให้สามคนนั้นจะร่วมมือกันพวกเขาก็ทำอะไรหวงปู้เทียนหยวนไม่ได้ มันคงจะดีกว่านี้ถ้าเป็นข้าที่ได้ฝึกวิชานั้นแทน การที่ให้คนมีความสามารถธรรมดาฝึกวิชานั้นถือว่าเสียของจริงๆ มันควรจะส่องประกายอยู่ในเงื้อมือของผู้ทรงภูมิสูงสุดอย่างข้าสิช่างน่าเสียดายจริงๆเฮ้ย แต่ในเมื่อพวกเขามาเพื่อช่วยพวกเราแล้วงั้นพวกเราจะต้องใช้ประโยชน์จากพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาจะวางแผนชั่วร้ายอะไรอยู่ข้าจะใช้พลังของข้าในการบดขยี้มันซะ
ท่านหัวหน้าตระกูลช่างฉลาดจริงๆ นี่คือสิ่งที่ข้ากำลังรออยู่เลย ด้วยพลังที่แข็งแกร่งของท่านหัวหน้าตระกูล พวกเราจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ ต่อให้พวกเราจะต้องสู้กับโจฟานหรือว่าตระกูลจักรพรรดิก็ตาม
มาเถอะพวกเราไปต้อนรับเจ้าพวกนั้นกัน <laughs> ฮ่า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  อ๋อ จอมยุทธขั้นแตกฉานอย่างนั้นเหรอ นี่เขาทำอะไรกันแน่ เขาถึงกลายเป็นจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานที่อยู่ณจุดสูงสุด จากตอนแรกเป็นเพียงแค่จอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ขั้นสูงสุดเท่านั้น ภายในระยะเวลา3 เดือน ความเร็วในการฝึกวิชาของเขาเนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าโจฟานซะอีก พวกท่านมาด้วยคำสั่งขององค์จักรพรรดิในการช่วยตระกูลอุปราชจับตัวคนทรยศมาข้ารู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆ งั้นพวกเรามาพูดคุยเกี่ยวกับแผนการนั้นกันเถอะ พวกเราควรจะดำเนินการต่อไปอย่างไรดีท่านหัวหน้าตระกูล ฮ่าฮ่าฮ่าข้ากับท่านเหลิงได้ปรึกษากันเรียบร้อยแล้ว เหมือนคำที่เขาว่าถ้าเราต้องการสังหารคนขี่ม้าอันดับแรกเราต้องจัดการม้าของเขาซะก่อน เพราะงั้นสิ่งแรกที่พวกเราจะทำก็คือการเด็ดปีกของโจฟาน อย่างที่พวกท่านทุกคนรู้ตระกูลบุปผาล่องลอยตระกูลหอมังกรซ่อนเร้นและก็ตระกูลจอมดาบขุนนางล้วนต่างอยู่ฝ่ายโจฟาน ก่อนที่พวกเราจะลงมือจัดการโจฟาน พวกเราจะต้องเริ่มจากพรรคพวกของเขาก่อน ฮะ เจ้าก็แค่อยากรวบรวมตระกูลใหญ่เป็นของเจ้าเท่านั้นแหละ ความทะเยอทะยานของหวงปู่เทียนหยวนเนี่ยได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนแล้ว แต่ว่ายังไงมันก็ยังเป็นไปตามแผนของฝ่าบาทอยู่ดี งั้นพวกเรามาเริ่มตามแผนการที่ท่านหัวหน้าตระกูลหวงปู่บอกเถอะ โอ้ คำพูดนั้นมันก็เป็นเหมือนกับการที่ตระกูลจักรพรรดิอนุญาตให้ข้าทำตามความทะเยอทะยานของข้านี่นะ แต่ว่ายังไงก็ตามข้าจะต้องรีบลงมือให้รวดเร็วก่อนที่ตระกูลจักรพรรดิจะมีการเตรียมการเสร็จสิ้นเรียบร้อย ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็สถานการณ์จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่ต่างฝ่ายต่างจ้องดูท่าทีกัน ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเรามาคุยกันต่อเถอะ
ฮะ นี่มัน โจฟานอยู่ไหนกัน ข้ามีข่าวสำคัญมาบอก
อ้าวหัวหน้าเลยนี่นา ท่านไปที่หลุมหลบภัยสิพ่อบ้านโจอ่ะคลุกอยู่ที่นั่นตั้งหลายวันแล้ว
ดีเลย ขอบใจนะ
หัวหน้าเลยท่านมีข่าวอะไรอย่างนั้นเหรอทำไมท่านถึงต้องรีบร้อนขนาดนั้นกัน
ตระกูลอุปราชได้เริ่มลงมือแล้ว แต่ว่าพวกเขาไม่ได้โจมตีพวกเราหรอกนะ พวกเขาเล็งเป้าไปที่ตระกูลบุปผาร่องรอยต่างหาก
ว่าไงนะ ข่าวนี้เชื่อถือได้แค่ไหนกัน หัวหน้าเลยงั้นข้าจะไปพบกับพ่อบ้านโจพร้อมกับท่านด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ